ตำนานลึกลับอาณาจักรใต้พื้นพิภพ หลวงปู่ศรีทัตสุวรรณมาโจเป็นเอกอัครศิษย์หนึ่งในจำนวนหลายองค์ของหลวงปู่สำเร็จลุน มหาสงฆ์ผู้เลิศฤทธิ์อภิญญาแห่งนครจำปาสักเมืองลาว และเป็นศิษย์ร่วมสำนักร่วมรุ่นในชาติปางก่อนของเณรคำ กิตติคุณหลวงปู่หรือเรื่องในทางธรรม เพราะมีจริตชอบเทศโปรดญาติโยม หลวงปู่ศรีทัตเคยสร้างคุณาคุณไว้ในพระศาสนา โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากกรุงย่างกุ้งเมืองพม่ามาประดิษฐานไว้ในองค์พระธาตุเจดีย์ท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ที่ท่านเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดสร้างจำลองแบบมาจากพระธาตุพนมไม่ผิดเพี้ยน จึงมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ด้วยพุทธาภินิหาร ศรัทธาสาธุชนเดินทางไปถวายสักการะที่พระธาตุพนมแล้วส่วนมากจะแวะมาถวายสักการะพระธาตุท่าอุเทนด้วย เมื่อคราวที่เณรคำจาริกธุดงค์ไปปักกลดเจริญสมณธรรมอยู่ริมฝั่งโขงใกล้กับพระธาตุท่าอุเทน ประมาณอายุเพลานั้นได้สิบเก้าปีความรุดหน้าในทางธรรมอยู่ในขั้นน่าพอใจ ดึกสงัดคืนแรกที่ไปถึง ขณะนั่งสมาธิเจริญพระกรรมฐาน เกิดนิมิตขึ้นในสมาธิเป็นภาพเคลื่อนไหวแจ่มแจ้งชัดเจนเหมือนดูหนังในโรงภาพยนตร์ ครบครันทั้งแสงสีเสียง เห็นลำน้ำโขงที่ไหลเอื่อยอ่อยอยู่ท่ามกลางบรรยากาศสลัวลาง จู่ๆพื้นน้ำแยกออกเป็นสองฟาก เหมือนมีเขื่อนลึกลับผุดขึ้นกลางกั้น ที่กลางเขื่อนปรากฏร่างสตรีผู้มีรูปโฉมงดงามในอาภรณ์หรูวิจิตร เยื้องย่างมาตามช่องว่างอันมหัศจรรย์ตรงขึ้นสู่ตลิ่งบริเวณที่ท่านนั่งอยู่ นางน้อมนมัสการอย่างแช่มแช่มช้อยก่อนบอกให้ทราบว่าชื่อนักครินทร์นาคราชเคยเป็นมารดาเณรคำเมื่อร่วม สองพัน ปีมาแล้ว ที่มาคืนนี้ก็เพื่อมาอาราธนานิมนต์ไปเทศโปรดชาวนาคพิภพ เณรคำเมื่อรู้ว่าเป็นโยมมารดา ก็อนุโลมรับนิมนต์โดยพลันมิทันช้านางผู้โสภิตก้าวเดินหน่วยนาฏนำไปก่อน ท่านลุกจากที่นั่งสมาธิติดตามไป แต่รู้สึกชอบกล คล้ายกายสังขารลุกขึ้นจริงๆไม่ใช่ลุกด้วยจิตแบบมโนมยิทธิ ถึงริมฝั่งโขงเกิดวิตกว่าไม่ชำนาญทางน้ำ จะดำดิ่งไปเมืองบาดาลวิธีใดดีหนอ นางผู้ทรงโฉมจึงกระทำให้เกิดมหัศจรรย์ขึ้นอีกครั้ง จู่ๆน้ำก็แหวกโหว่เป็นอุโมงค์เหมือนมีใครเอาท่อประปาใหญ่ยักษ์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มาต่อกันยาวเหยียดในลำน้ำโขง แล้วนิมนต์ให้ก้าวเดินเข้าสู่อุโมงค์นั้น จนกระทั่งรุดไปถึงเมืองบาดาลในเวลาไม่นานนัก แสดงว่าทำเลที่ตั้งของเมืองอยู่ในเขตนครพนมนั่นเอง มหานครของชาวนาคพิภพเป็นอาณาจักรลี้ลับแต่มีอยู่จริงในโลก ราษฎรของนาคนคร คือนาคากับนาคี นาคาเป็นนาคเพศชาย นาคีเป็นนาคเพศหญิง นาคชั้นสูงเรียกว่าพญานาค มีองค์ประมุขเรียกว่าพญานาคราชเจ้าแห่งบาดาล จำแนกความสำคัญที่รูปลักษณะ ถ้าสังขารยังเป็นงูแปลว่ามีฤทธิ์น้อยสำคัญน้อย เพิ่งมาอุบัติในภพภูมินาคได้ไม่นาน ถ้าสังขารขันครึ่งมนุษย์ครึ่งงู แสดงว่าเป็นนาคมีฤทธิ์พอสมควรอายุต้องเจ็ดร้อยปีขึ้นไป ส่วนนาคชั้นสูงระดับพญา จะจำแลงร่างได้เหมือนมนุษย์ทุกประการ หรือถ้าต้องการแสดงตนในสภาพนาครูปลักษณะจะน่าเกรงขามเช่นที่เห็น พวกมัณฑนากรประดิษฐ์ไว้ตามราวบันไดทางขึ้นพระอุโบสถ ผู้ที่เป็นพญาส่วนใหญ่อายุ สองพัน ปี ผ่านการบำเพ็ญตบะคร่ำเคร่งเพิ่มพลังฤทธิ์ ผนวกกับฤทธิ์มีเองโดยชาติกำเนิดก่อเกิดเป็นฤทธิ์อภิญญาเหนือโลก สำหรับพญานาคชั้นสูงศักดิ์มีฤทธิ์อำนาจมาก กำหนดสภาพฟ้าดินอากาศได้ดังประสงค์ นครินทร์นาคราชเผยความจริงเกี่ยวกับความเป็นมาของเณรคำกับภพภูมิพญานาคว่า เมื่อครั้งบรรพกาลย้อนหลังไป สองพัน ปี เณรคำเสวยชาติเป็นนาคา บุตรของนครินทร์นาคราช มีถ้ำแก้วอาศัยอยู่เย็นเป็นสุขทุกที่วาราตรี จวบกระทั่งพุทธสมัยได้ผ่านพ้นสมเด็จพระบรมศาสดาเอกของไตรโลกธาตุเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน คราวนั้นพระกัสสปะมหาเถระเจ้าเป็นองค์ประธาน นำพุทธบริษัททั้งสี่เหล่าจัดสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้นณภูกำพร้าจังหวัดนครพนม อาศัยดินผสมยางไม้ก่อเป็นพระมหาเจดีย์ได้เรียบร้อยงดงามบริบูรณ์ ครั้นงานลุล่วงดังประสงค์ท่ามกลางมหาสมาคมอันประกอบด้วยพ่อค้าประชาชน เจ้าเมืองน้อยใหญ่และพญานาคชั้นสำคัญ ที่จำแรงร่างเป็นมนุษย์ไปร่วมงานฉลองสมโภช องค์ประธานคือพระกัสสปะมหาเถระเจ้าได้กราบทูลแด่พระศาสดามีเนื้อความว่า หากมีพระประสงค์ จะมอบพระบรมสารีริกธาตุส่วนใด มาสถิตไว้ในองค์พระธาตุเจดีย์ ขอทรงโปรด ประทานให้ปรากฏแก่มหาสมาคมนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ฉับพลันทันใด พุทธาปาฏิหาริย์ก็อุบัติขึ้นปรากฏมีพระอุรังคธาตุปริมาณเท่าเม็ดมะขามป้อมเสด็จลงมาจากเบื้องฟ้านภาอากาศเป็นพุทธานุญาต ให้อัญเชิญเข้าสถิตไว้ตามคำกราบทูล มหาสมาคมในกาลสมัยนั้นพากันร่าเริงยินดี บังเกิดความศรัทธาเชื่อมั่นในองค์พระศาสนายิ่งกว่าที่ศรัทธาอยู่ก่อนแล้ว ไม่มีสักคนเดียวที่ไม่อธิษฐานจิตปรารถนาพุทธภูมิ เมื่องานบุญอันยิ่งใหญ่ยุติลงมนุษย์ทั้งหลายก็คืนสู่ถิ่นฐานที่พำนัก พญานาคทั้งปวงก็คืนสู่วังบาดาล แต่เณรคำ ครั้งที่เป็นบุตรพญานาคชักช้าโอ้เอ้จนพลัดหลงเข้าสู่กรงเล็บอันศักดาเดชของพญาครุฑ ผู้เห็นนาคทั้งหลายคือภักษาหาร นาคน้อยผู้จำแลงเป็นเณรน้อย จึงไม่รอดพ้นชะตากรรม ต่อมาด้วยกฎแห่งการเวียนว่ายในวัฏฏะสงสาร เณรนาคจำแลงย้อนกลับมาอุบัติเกิดใหม่ในชาติมนุษย์เติบใหญ่ได้บรรพชาเป็นสามเณร ด้วยมีจริตนิสัยเคารพศรัทธาในพระศาสนา ขณะยังเป็นสามเณรเล็กเด็กน้อย ท่านพระกัสสปะมหาเถระได้ดำริริเริ่มและรับเป็นประธานการแต่งเสริมพระมหาธาตุเจดีย์ให้บริบูรณ์ยิ่งขึ้น เมื่อแล้วเสร็จได้จัดงานสมโภชยิ่งใหญ่เจ็ดวันเจ็ดคืน เณรน้อยรับบัญชาท่านพระเถระเจ้าต้มน้ำชาเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์ทั้งไทยลาวรวมเจ็ดร้อยรูป กรำงานในหน้าที่ทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดยั้งพักผ่อนแม้สักขณะจิตเดียว จวบกระทั่งงานสมโภชยุติ องค์ประธานประสงค์จะให้ผู้ร่วมงานทุกชีวิตร่าเริงยินดีไม่รู้จบ จึงมีเถระวาจาให้ทุกคนอธิษฐานจิตปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นทันตาเห็น ลำพังเถระวาจาของพระอรหันต์เจ้าองค์เดียวก็ศักดิ์สิทธิ์พอแรงอยู่แล้ว ยังมีความศักดิ์สิทธิ์จากองค์พระมหาธาตุเจดีย์ และเทพยดาฟ้าดินที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานบุญใหญ่คราวนี้ด้วย พลังความวิเศษศักดิ์สิทธิ์คราวนั้นจึงใหญ่หลวงไม่มีประมาณการอธิษฐานจิตบังเกิดผลทันใจท่วนทั่วทุกตัวคน ส่วนสามเณรน้อยง่วงนอนเป็นที่สุด จึงอธิษฐานประสาซื่อแบบเด็กๆว่าขอนอนให้เต็มอิ่ม สิ้นวาจาอธิษฐานก็ล้มตัวลงนอนแน่นิ่ง เรียกไม่ลุกปลุกไม่ตื่น ปุถุชนที่ยังอยู่บริเวณนั้นหลงเข้าใจว่าเณรน้อยเหนื่อยจนละสังขารสู่สัมปรายภพ จึงชวนกันนำไปฝังไว้ใต้พระธาตุพนม จากวันนั้นการได้ล่วงเลยมานานเป็นพันปี พุทธบริษัทที่เคยคิดชอบดำริชอบทำความเพียรชอบส่วนใหญ่เปลี่ยนเป็นคิดชั่วช้าทำแต่เรื่องสามานเพื่อประโยชน์สุขในชาตินี้ เพราะเชื่อผิดๆว่า ชาติหน้าไม่มีผลลัพธ์คือเกิดความวิบัติชิบหายไปทั่วทุกหย่อมหญ้า เหล่าเทพยดาผู้ทรงฤทธิ์บนสวรรค์ พิเคราะห์ดูแล้วเห็นพ้องต้องกัน สมควรสำแดงศักดาพินิหาร เพื่อเตือนสติพุทธบริษัทผู้หูตามืดบอดจึงบันดาลดลเป็นสายฟ้าฟาดเปรี้ยงเข้าที่ยอดองค์พระธาตุพนม เป็นเหตุให้องค์พระธาตุทรุดลงทันใด สายฟ้าฟาดเปรี้ยงนั้นเหมือนฟาดลงกลางใจพุทธบริษัทด้วย ทุกชีวิตเกิดความประหวั่นจนขนพองสยองเกล้า เห็นเป็นนิมิตวิปริตผิดอาเพศ สัตว์ทั้งหลายต่างก็สลดหดหู่ วัวควายเมินหญ้ากาไก่เมินข้าวสารข้าวเปลือก พวกมนุษย์ร่ำลือกันปากต่อปากว่าจะเกิดทุพพิฆภัย ข้าวจะยากหมากจะแพงเต่าจะมีหนวดตะกรวดจะมีงาไฟประไลกันจะแผดเผาล้างโลก คนชั่วจะสูญสิ้น คนดีจะอยู่รอดปลอดภัย นอกจากเรื่องที่ว่า ความมหัศจรรย์จากอานุภาพสายฟ้าที่ฟาดเปรี้ยง ยังได้กระตุ้นสติเณรน้อยผู้หลับไหลให้ตื่นจากภวังค์จิตอันยาวนาน แต่ตื่นแล้ว พบตนเองเป็นเพียงดวงจิต
อธิสมานกาย
ส่วนธาตุขันธ์ถูกพลังอำนาจกาลเวลา ย่อยสลายเป็นผงธุลีดินสู่ดินน้ำสู่น้ำ ก้าวย่างงุนงงออกจากใต้ฐานพระมหาเจดีย์ตอนพลบค่ำ ไม่นึกไม่ฝันว่าการนอนจะตื่นขึ้นอย่างนี้ชาวบ้านละแวกนั้นเห็นร่างวิญญาณยามตะวันพลบเป็นสีขาวมัว หลงเข้าใจว่าเป็นพวกชีพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวเอาไปร่ำลือกันช้านาน ว่ามีพราหมณ์น้อยมุดขึ้นมาจากใต้ฐานพระเจดีย์ หลังจากนั้น จิตวิญญาณเณรน้อยได้ไปอุบัติเกิดในตระกูลสามัญชน
เป็นเจ้าสีโคตร
เมื่อเติบใหญ่สร้างประวัติการเป็นปฐมพญา
ก่อตั้งอาณาจักรสีโคตร
ส่งพระนามว่า
พระยาศรีโคตบูรณ์
ครั้นเท้าเธอสิ้นพระชนลง จิตไปอุบัติใหม่เป็นจั่วคำณจำปาสัก ได้บวชเรียนในสำนักหลวงปู่สำเร็จลุนมหาสงฆ์ผู้ยอดยิ่งทางฤทธิอภิญญาแห่งเมืองลาว นครินทร์นาคราชเปิดเผยถึงตอนนี้เณรคำทราบแล้วว่าตนคือจั่วคำหรือเณรคำเมื่อชาติปางก่อนเกิดทำสังเวชว่าการเวียนว่ายในวัฏสงสารเหตุเพราะอวิชชายังไม่สูญสิ้นนั่นเอง โยมมารดาในอดีตชาติเปิดเผยเรื่องราวอันลี้ลับให้รู้ครบถ้วนแล้ว จึงกล่าวอาราธนาท่านให้เทศโปรดชาวนาคพิภพ ท่านกำหนดจิตพิจารณาอัธยาศัยของนาคทั้งปวง เมื่อรู้ว่าควรเทศเช่นไร จึงจะถูกจริตก็เทศไปตามนั้น อย่างความซาบซึ้งในรสพระธรรมให้เกิดแก่ชาวเมืองบาดาลเป็นอย่างยิ่ง จบจากแสดงพระธรรมเทศนา เหล่าพญานาคทั้งหลายล้วนร่าเริงยินดีในธรรม บังเกิดจิตปรารถนาดีกับสามเณรผู้เทศได้ละเอียดปราณีตลึกซึ้งแยบยล ในการอุปมาธรรมะที่ยากให้เข้าใจง่าย จึงยอมอุทิศตนเป็นมัคคุเทศก์ นำทางเณรคำเที่ยวทัศนามหานครใต้พื้นพิภพ นอกจากเวียงวังอันสวยงามวิจิตรเพลิดเพลิวในเมืองพญานาคจะโออาโอลานตระการตาไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเมืองสวรรค์ นาคนคร ยังดูประหนึ่งว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สถานมหึมาที่เก็บรวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกไว้ครบครันอาทิ พระธาตุเกศแก้ว พระพุทธรูปยุคเก่าแก่โบราณครบทุกปาง แต่ละองค์ยังจัดสร้างด้วยศิลปกรรมอันปราณีตวิจิตรบรรจง ราวเนรมิตขึ้นด้วยบุญฤทธิ์ วัตถุมงคล ที่ประกอบเป็นองค์พระแต่ละชิ้นมีค่าหายากล้ำเลอค่าควรเมืองด้วยกันทั้งสิ้นเป็นต้นว่า พระพุทธรูปปางสะดุ้งมารเนื้อขาวใสราวหยาดเพชร ที่มีเพียงสององค์ในโลกธาตุ องค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ที่เวียงวังบาดาล อีกองค์หนึ่ง สถิตอยู่ในพระมหาธาตุเจดีย์ท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ซึ่งองค์พญานาคราชน้อมถวายเป็นพุทธบูชาตามคำบอกกล่าวที่หลวงปู่ศรีทัตสุวรรณมาโจ ได้อธิษฐานจิตส่งเป็นรหัสยะไปถึง จากการตระเวนชมสิ่งสำคัญของนาคพิภพข้อวัดปฏิบัติของเหล่านาคทั้งหลายที่เณรคำเห็นด้วยในตาสัมผัสได้ด้วยจิต นาคใหญ่น้อยล้วนแล้วเป็นผู้ทรงฌาน ยามว่างจากภารกิจจะอาศัยคูหาถ้ำแก้วอันสงัดวิเวกนั่งสมาธิเจริญสมาบัติ ได้ถึงฌานสี่เป็นอย่างน้อย โดยมากได้สมาบัติแปดครบบริบูรณ์ เรื่องฌานโลกี ซึ่งผู้บรรลุจุดสุดยอดทางบำเพ็ญตบะฌานจะเกิดมีฤทธิ์อภิญญาขึ้นในตน ที่เหล่านาคทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มากๆในฌาน โลภอยากได้ฤทธิ์อภิญญา มีจุดประสงค์เร้นลึกแต่ยินดีเปิดเผยให้เณรคำรู้และเข้าใจ การสมัยดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล พวกมนุษย์พากันกล่าวขวัญอยู่เนืองนิดทำนองว่าพญานาคมีชาติกำเนิดลี้ลับพิสดารเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์เลื้อยคลาน หรือผู้สัญจรไปทางขวาง แบนเบียดกับพื้นพระสุธาพวกนี้ถือเป็นพวกขวางโลก ต่อให้บำเพ็ญตบะสโกฏชาติก็ไม่อาจบรรลุธรรมวิเศษ เหล่านาคน้อยใหญ่ทุกรุ่นวัยถือเอาความอัปยศนั้นเป็นมรดกตกทอดของเผ่าพันธุ์ จึงเกิดทิฏฐิมานะปรารถนาจะลบล้างคำปรามาส ว่างเมื่อใดเป็นต้องเพ่งเพียรเมื่อนั้นด้วยรู้ว่าเพียรเข้าฌานออกฌานช่ำชองเป็นวสีมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มหาศาล เมื่อละสังขารจากอัตภาพนาคต้องการขึ้นไปเสวยสุขทุกทิวาราตรีบนพรหมโลกก็ได้ หรืออธิษฐานจิตขอให้ตนไปอุบัติเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้เพื่อบวชเรียนในพระศาสนา เจริญสมณธรรมให้ถึงซึ่งความเป็นพระอริยเจ้า แต่ผลที่สุดพวกพญานาคเข้าฌานสมาบัติเพื่อการมีชีวิตอมตะ เข้าใจว่าเป็นอมตะยั่งยืนนิจนิรันดร์ แล้วก็มีคุณค่าเท่ากับบรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์เช่นกันซึ่งเป็นการเข้าใจผิดพลาด และวิสัชนาตอบตนเองว่า เป็นเพราะบำเพ็ญตบะจนกล้าแกร่ง มีอานิสงส์ให้อายุยืนยาวเป็นพิเศษนั่นเอง พญานาครุ่นอาวุโสอายุยืนเป็นแสนปีล้านปี หรือหลายล้านปีก็เคยมีปรากฏแต่ไม่เคยมีพญานาคชีพชนถึงขั้นอมตะ ยามสิ้นอายุไขก็ไปอุบัติเกิดเป็นมนุษย์ หรือไม่ก็ย้อนมาเกิดในอัตภาพนาคดุจเดิม ด้วยอำนาจวิบากกรรมบันดาลดล ความพิเศษของพญานาคที่พวกมนุษย์ทั้งหลายเหลือวิสัยจะทำได้คือ เวลาพญานาคจะผลุดโผล่ขึ้นสู่โลกธาตุแดนมนุษย์ สามารถถอดดวงจิตเป็นลูกแก้วกลมใสเก็บงำไว้ที่นาคพิภพ น่าแปลกที่กายสังขารสามารถไปทำกิจธุระได้โดยไม่ต้องมีจิตวิญญาณครอง ส่วนมนุษย์ทันทีที่จิตหลุดพ้นจากร่างหมายถึงความตายได้มาเยี่ยมเยือน เว้นเสียแต่ผู้ปฏิบัติจิตจนถอดกายวิญญาณสำเร็จ ชนชาวโลกที่เคยไปถึงเมืองบาดาล ได้แก่โยคีฤาษีดาบส ผู้บรรลุอภิญญาสมาบัติ แต่ไปถึงแค่เขตชานพระนครต้องหยุดยั้งชะงักเท้า เพราะเขตชั้นในอันเป็นแหล่งชุมชนของนาค พวกนาคน้อยใหญ่จะคายพิษไว้เกลื่อนกลาดตามกลไกธรรมชาติป้องกันการสะสมของพิษจนเกิดพิษภัยกับตัวเอง มนุษย์ต่อให้เรืองฤทธิ์อภิญญาสักแค่ไหน หากว่ากายเนื้อถูกรมด้วยพิษจำนวนมากมายมหาศาลพิษนี้มีอำนาจทำลายล้าง ร้ายกาจกว่าน้ำกรดเป็นพันล้านเท่า เนื้อหนังมังสาตลอดจนกระดูก จะถูกหลอมสลายทำลายจนไม่เหลือซาก กลายเป็นวิญญาณพเนจรไร้จุดหมายอย่างน่าอเนจอนาถ มนุษย์ที่เข้าเมืองพญานาคได้อย่างปลอดภัย ต้องเป็นผู้เคยมีเชื้อสายหรือเคยเกิดเป็นพญานาคไม่เช่นนั้น ก็ต้องเคยมีบุพกรรมกับนาคทั้งหลายมาก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของอาณาจักรใต้บาดาลได้แก่ พระเจดีย์ธาตุสูงสามเมตรขนาดพอสันฐานประมาณ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุอรหันตสาวก ตลอดจนพระธาตุของพระอริยเจ้าสมัยปัจจุบันเกือบครบถ้วนประดามี จึงเป็นสถานที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่แห่งไตรโลกธาตุ เหล่านาคจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาถวายนมัสการและเครื่องสักการะบูชาเป็นนิจ ข้อสังเกตในวโรกาสที่เณรคำได้ทัศนาเมืองบาดาลคือ นาคน้อยใหญ่โดยทั่วไป มีกลิ่นกายละไม้กลิ่นกระเทียม นาคที่จำศีลภาวนาจะมีกลิ่นกายหอมราวบุปผานานาพันธุ์ ส่วนท่านที่บารมีเต็มเปี่ยมกลิ่นกายหอมรวยรื่นชื่นนาสาประหนึ่งดอกพิกุล พญานาคมกุเทศได้นำทางพาเณรคำไปทัศนาปล่องพิเศษพิสดารสองปล่อง ยอดปล่องสูงขึ้นไปชิดติดแนบกับผิวน้ำใต้ลำโขง และเห็นวิถีชีวิตคนบนพื้นโลกอย่างถนัดชัดเจน เรือแพที่สัญจรไปมาเห็นเหมือนอยู่บนผิวน้ำด้วย ส่องดูที่ปล่องซ้ายมือ ยามพระอาทิตย์ขึ้นจับขอบฟ้าจะเห็นท้องน้ำสว่างไสว ครั้นแสงแดดแผดจ้าบนพื้นโลกปล่องขวาจะเห็นความสว่างที่จ้าขึ้นแต่ภายในเมืองบาดาลจะสลัวลางคล้ายตอนโพล้เพล้ จวบกระทั่งถึงยามพระอาทิตย์ลับหายไปจากเมืองมนุษย์ ทางเมืองใต้พิภพจะสว่างไสวโชติช่วงชัชวาล สลับเวลากับบนพื้นผิวโลกอย่างลึกลับหาคำอธิบายไม่ได้ ตั้งแต่โบราณกาลเป็นต้นมาพวกมนุษย์เพียรคิดค้นหากรรมวิธีในการบุกเมืองพญานาคให้จงได้ แต่ร้อยทั้งร้อยจะประสบความสำเร็จสักหนึ่งในสิบก็ทั้งยาก จวบกระทั่งหลวงปู่สำเร็จลุนมหาสงฆ์เมืองลาวผู้ยอดยิ่งทางฤทธิ์ ท่านจัดสร้างวัตถุลึกลับขึ้นมาชิ้นหนึ่ง อมใส่ปากแล้วเข้าสู่เมืองพญานาคได้ ปัจจุบันวัตถุลึกลับนี้เป็นมรดกตกทอดอยู่ในครอบครองของฤาษีอินปัน ฤาษีใช้อมใส่ปากแล้วกระโจนพรวดดำดิ่งลงใต้ลำน้ำโขงกว้างรวมสองกิโลเมตรไปขึ้นตลิ่งที่ฝั่งลาวใช้เวลาแค่ไม่กี่อึดใจ แต่ไม่ปรากฏว่าเคยอาศัยวัตถุนี้พาตนเองไปถึงเมืองพญานาค จะด้วยเหตุผลกลใดไม่แจ่มชัด หลังจากพญานาคมัคคุเทศก์นำเที่ยวอาณาจักรใต้พื้นพิภพจนทะลุปรุโปร่ง เห็นสมควรแก่เวลาเณรคำจึงอำลาเหล่าพญานาค มีโยมันดานครินทร์นาคราชเปิดอุโมงค์น้ำมหัศจรรย์ ให้มุดเดินลอดโพรงเป็นท่อยาวเหยียดกลับไปขึ้นสู่ตลิ่งตำแหน่งเดิมที่นั่งสมาธิอยู่ ก้าวถึงพื้นราบบนตลิ่งแล้วเหลียวไปดู ปรากฏว่าอุโมงค์ได้ยุบตัวเป็นพื้นน้ำเดียวกัน เหมือนไม่เคยมีอุโมงค์อันใดตรงนั้นมาก่อน โยมารดาก็กลับสู่ถิ่นฐานถ้ำแก้ว เณรคำถอนจิตขึ้นจากสมาธิซึ่งเท่ากับเพิกนิมิตไปเองโดยอัตโนมัติ ความเข้าใจในชั้นต้นคิดว่าไปท่องแดนลี้ลับอาถรรพ์มาสักไม่กี่วัน ที่ไปก็ไปด้วยกายจิตวิญญาณหรือ
อธิสมานกาย
แต่รู้สึกพิศวงที่สังขารขันตลอดจนเครื่องห่มดองเปียกชุ่มโชกไปด้วยหยาดน้ำ ก็ในเมื่อภพภูมินาคเป็นภพภูมิละเอียดท่านถอดจิตเดินทางไปด้วยกายละเอียดแล้วเหตุไฉนใยกายหยาบจึงเปียกน้ำได้เล่า สำหรับตำแหน่งแห่งที่นั่งเจริญสมาธิอยู่ในกลด กลายเป็นว่ากลดเปื่อยยุ่ยผุกร่อนไปตามกาลเวลาจนสายลมพัดพาเอาฝุ่นผงหายสาบสูญเหลือเพียงก้านกลดทำด้วยไม้ล้มตะแคงอยู่จีวรห่มดองสีกลักมนเปลี่ยนตัวเองเป็นสีดำได้อย่างลึกลับ สิ่งดังกล่าวนี้เป็นปริศนาที่หาคำตอบยาก เวลาต่อมาท่านได้ไต่ถามชาวบ้านร้านตลาดแถบถิ่นนั้นแก้สงสัย รู้ความจริงอันน่าตื่นตะลึงเหลือหลาย เมื่อการไปเยือนเมืองพญานาคเจ็ดวัน แต่ปฏิทินบนโลกธาตุผ่านไปถึงเจ็ดปีเต็ม แสดงถึงมิติเวลาเหลื่อมกันหลายร้อยเท่า กลไกของสนามเวลาก็เหลือวิสัยที่ใครจะคิดค้นด้นเดาว่าเหลื่อมกันได้อย่างไร ในเมื่อสูดลมเข้าปล่อยลมออกใช้เวลาเท่าที่เคยใช้ไฉนเวลาจึงเหลื่อมกันมากออกเพียงนั้น และอะไรกันเป็นเหตุเป็นผลที่บันดาลดลให้สนามเวลามีอยู่จริงจนแทบไม่น่าเชื่อ เรื่องนี้เณรคำปล่อยให้ปริศนาเป็นปริศนาต่อไป ป่วยการจะไปค้นหาสิ่งอื่นนอกเหนือจากพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ กลไกของมหาจักรวาลมีเหตุมีผลด้วยตัวของมันเองซึ่งมีเป็นพันล้านกลไก ต่อให้เสาะหาความจริงจนชั่วชีวิตก็เท่ากับสูญเวลาไปเปล่าได้ไม่เท่าเสีย